อันนี้ค่ะ บ้านเขาดอกไม้สวยเลยเนี่ย ดอกไม้สวย ดอกนี้
Mommy, I need to go bathroom.
You need go bathroom. So wait for Jay then.
ค่ะ
ดาวเรือง มีดาวเรือง ดอกไม้สวยๆนะคะ มีฟลอริดานะ มีต้นมะละกอด้วย โอ้ มะละกอ มีร่มด้วยนะ ร่มตรงมะละกอเลยนะ่ะ อ๋อ จะตายไหมนะ อะไรนะ หน้าจอตายตลอดเลยนะ อะไรเนี่ย เห็นไหม มีมะละกอแล้วนะคะ ลูกมะละกอ ต้นแค่นี้ออกลูกแล้ว ไม่มี3ลูกเนี่ย แต่ว่าเขาเอาร่มกลางให้ด้วยนะ อันนี้ดอกกล้วยไม้นั่นแหละ แต่ไม่มีดอก อันนี้เฟื่องฟ้า โอ้ เขามีเฟื่องฟ้าด้วย โอ้ อยากได้เฟื่องฟ้าไปปลูกอ่ะ โอ้ อันนี้ดอกเข็มเนี่ย ในฟลอริดามีดอกเข็มด้วยนะคะเนี่ย ดอกเข็มเนี่ย please ดอกเข็ม นี่นะคะ ดอกอะไรนะ ตรงนี้ ชาร์จไม่ดีเลยอะแสงแดดจ้ามากเลย ไม่เห็นเลย มะละกอด้วย มะละกอสองต้น ต้นนี้ยังไม่มี ต้นนี้มีแต่ดอก อันนี้เป็นข่านะ เป็นข่า นี่ชะอม อันนี้มะเขือเปราะ ต้นใหญ่เลยมะเขือเปราะ มะเขือเปราะต้นใหญ่ใหญ่ ต้นใหญ่นะมะเขือเปราะอะ มะเขือเปราะมีหลายต้นเลยนะ มีเยอะนะมะเขือเปราะ กินอยู่ แต่ไม่รู้จะได้กลับมาตอนนี้หรือเปล่า ถ้ากลับมานี่เดี๋ยวมาเอา แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้กลับมาหรือเปล่าเนี่ย อันนี้สงสัยไป ต้นไหนนะ <coughs> อันนี้ mango เหรอ โอ้อันนี้ mango เออใช่ อันนี้มะม่วง ต้นมะม่วง อ๋อนี่ใบเนี่ยใบมะกรูด ใบมะกรูดด้วยนะ ไม่รู้ สงสัยนี่เป็นต้นส้มนะ นี่เป็นส้ม มะเขือนี่เยอะเลยมะเขือ มะเขือมีหลายต้น มะละกอต้นนี้ก็มี นี่เขาปลูกผัก อันนี้เป็น นี่ สับปะรด มีขิงด้วย เขาปลูกขิงข้างในไม่ค่อยดี แต่ว่าผักนี่สวยเลย ผักงาม นี่ไม่รู้ว่าเป็นละมุดหรือเปล่านะน่ะ ไม่รู้จักนะ แต่ว่าเขาใส่ดีๆนะ เอากางร่มให้ด้วยนะ เพราะเขาบอกว่า2-3วันก่อนนี้แบบอากาศเย็นมาก กะเพราของเขา ต้นกะเพรา ต้นกะเพราต้นพริก อันนี้ก็สงสัยเป็นส้มมั้ง โอ้ มีเขาปลูกผัก ผักเพิ่งเริ่มขึ้น มีพริก อันนี้เป็น ผักสลัดตัวนี้ อันนี้ต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วย อันนี้มีข่าเยอะเลยนะ ปลูกข่าเยอะมาก เพราะว่าเขาเป็นคนแคนโบเดียนะ เขาก็จะชอบเนาะ แต่ว่าต้นกล้วยดู มีลูกละ มีลูกต้นกล้วยด้วย ผักเยอะ ผักกาดเยอะ เขาปลูกผักกาดเยอะ แม่กับพ่อเขาปลูก แม่กับพ่อเขาชอบปลูกผักกาด ดูเขาทำนะ เป็น นี่เลยอ่ะ มีนี่ด้วย มีตะไคร้ เขาบอกว่าปลูกกินเองจะได้ไม่ได้ไปซื้อนะ อันนี้เป็นต้นอ้อย ตะไคร้แล้วก็ต้นอ้อยเยอะ ต้นอ้อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ต้นอ้อยเล็กๆ เป็นต้นเล็กอยู่ อันนี้นะคะ ต้นส้มนะคะ อยู่บ้านเพื่อนเขา เขาปลูกส้มนะคะ เขาไม่ได้เขาบอกว่าเขาไม่ได้พ่นยานะ ดู จะดำๆหน่อยนะ ใบเขาดำๆ อันนี้ส้มโอนะคะ เพิ่งมีดอกเองอ่ะ เขาบอกว่ายังไม่มีลูกเลยนะ ยังไม่มีลูกเลยละต้นนี้นะแค่ แล้วก็ต้นนี้ dragon fruit นะคะ ต้นนี้เป็นต้นdragon fruit นะ แก้วมังกรนะคะ ต้นแก้วมังกร อันนี้ต้นมะเขือ ต้นมะละกอนะคะ นี่ มะละกอเพิ่งออกใบ ออกดอก แล้วนี่เป็นตะไคร้นะคะ ปลูกตะไคร้ Be careful. No, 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 don't play around, please. อันนี้ตำลึงนะคะ ดอก ยอดตำลึง นี่เขาเรียกว่าเป็นเขาใช้มาทำเป็นซุปนะ เป็นจะหอมหอมแล้วก็แรงด้วยนะคะ อันนี้มะนาวนะคะ เนี่ยลูกมะนาว ใหญ่ด้วยนะ มะนาวใหญ่ มะนาวดีมากเลยนะ ใหญ่ใหญ่ ที่ลูกมะนาว อันนี้ต้นมันสำปะหลังนะคะ มันสำปะหลัง อันนี้ผักนะ ผักดีด้วยสวยด้วยนะคะ อันนี้ก็ส้มเหมือนกัน ปลูกส้ม ขนาดว่าไม่ได้ take care นะ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ take care เลยนะ ส้มก็ยังมีอยู่นะ แล้วก็ต้นนี้ก็จะสวยกว่าต้นเมื่อกี้นะคะ เขาปลูกพริก ใบมะกรูดนะ ต้นมะกรูด เขาเพิ่งปลูก อันนี้กะเพรานะคะกะเพรา นี่ ไม้ไผ่ เขาบอกเป็นไม้ไผ่หวานนะคะ ไม้ไผ่หวาน อันนี้มีชะอมด้วยนะ มีต้นชะอม ต้นชะอมนะคะ อันนี้ก็เป็นข่า ตัวนี้นะ มันสำปะหลัง แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นสีเหลืองมั้ง มันสำปะหลังสีเหลืองนะคะ ขนุนเขาเพิ่งปลูกนะ นี่ต้นขนุนเพิ่งปลูกนะคะ นี่เป็นต้นขนุน เขาปลูกขนุนเยอะนะ ต้นขนุนหลายต้นเลยอ่ะ อันนี้เหมือนจะเป็นละมุดนะ ต้นนี้น่ะ อันนี้ก็ขนุนเหมือนกัน อันนี้มะเขือ ต้นมะเขือเปราะ เห็นไหมมะเขือ ต้นจะสูงมาก ต้นเถาวัลย์นี้เขาบอกว่ากินได้นะ เห็นไหมเถาวัลย์ ลูกอย่างเงี้ย เขาบอกว่าลูกนี้ก็กินได้ แต่ถ้าดีนี่ให้เราต้องขุดข้างไปข้างในข้างล่าง ต้องขุดที่รากนะ ถึงจะดีกว่านะ เขาบอกว่าลูกนี้กินได้นะคะ นี่ใบนี้ก็กินได้ มาทำซุปกินนะ เขาบอกว่าตอนนี้เป็นเหมือนเป็นดอกแครหรือเปล่า นะ ต้นมะพร้าวนะ ตัวนี้ต้นมะพร้าว ดูเขากล่องมาใส่ เพราะว่าฝั่งนี้มันจะหนาวหน่อยนะ จะเย็นหน่อยก็เขาต้องเอาใส่ไม่งั้นเดี๋ยวมันตายนะ ดูต้นมะละต้น กล้วยนะ ดูเขาใส่นี้เลย ใส่นี้ให้เลยอะ